หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างไรให้นุ่มน่าทาน ไปชมกันครับ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องตวงข้าวก่อนนะครับ อันนี้คือผมใส่ข้าวไปสามถ้วยตวงนะครับ แล้วเราก็ล้างซาวข้าวสองรอบครับ ตะกี้ผมใส่ข้าวไปสามถ้วย ผมก็จะใส่น้ำ สี่จุดห้า ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวไปหุงครับ อย่าลืมเช็ดก้นหม้อให้แห้งนะครับ แล้วเราก็ปิดฝากดหุงข้าวได้เลยครับ เมื่อข้าวสุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำเข้าไปอีกประมาณครึ่งถ้วยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะซุยข้าวนะครับผม อันนี้คือเคล็ดลับทำให้ข้าวนุ่มนะครับ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปสักครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ซุยข้าวนะครับ ซุยข้าวเสร็จเราก็ทิ้งข้าวอุ่นไว้อีกสักประมาณ สิบห้านาทีครับ และนี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่อุ่นเสร็จเรียบร้อยครับ น่าทานมากๆเลย ข้าวหอมนุ่มเต็มเม็ด มาทานข้าวไรซ์เบอร์รี่กันนะครับ